ไปเรื่อยๆ
จ้าพี่
แมงดา
พี่แมงดาไม่ใช่แมงดา
นี่จะแมงดา แมงดาแมงดาแม่ค้าขายไข่ ไข่เห็ดครับ อยากบ่แกงเอาเห็ดไปแกงบ่จ้ะ
ยากบ่
จักเดี๋ยวเราแต่ละแกงเห็ดสดนอนบ่แล้วแต่ แกงเห็ด
แล้วมันก็แซ่บอยู่ดิ
แล้วแต่อยากก็ซื้อเอาไปย่างรอจนจะกลับมาก็ได้บ่ยาก ต้มไก่ ตัวละ270ตัวละ270ไก่ผูใหญ่ ตะกี้อีบึงก็ขายหัวหอยเชอรี่ ตลาดมาเที่ยวตลาดนี่หัวหมูหัวงัวเจียวจอน งัวงัวหรือหมูนี่
อันนี้งัว
แกงซอสขี้เหล็กเตี้ย เล็บเป็นงัวบ่แม่
อันนี้จากไหนครับนี่
ตีน โอ้ยตีนหมู
อันนั้น70ถ้าเอ็นนี่
เนื้องัว เนื้องัวสดๆเออ ตลาดนัดด้วยครับ โอเค นี่จอน ซอยจุซอยจุ พี่น้องมีอย่างเด้อพี่น้อง นี่ครับ
หูอันละ60
พี่น้อง <laughs> น้ำปลา
หูอันละ60 ไงมันคือยังไกลข่อยแต่ หูอันละ60ครับอ่ะ
เอาหูนึงซอยป่าแล้วนี่ครับซอยซื้อ พอแล้วจัดแล้วจะกลับมาเอาอีก 120
เอาหูเดียวแล้วครับ60
ซอยแม่เรานี่ครับแม่เราขายเดี๋ยวจะกลับมาเอาอีกก็ได้คัน บ่พอกับบ่ยากจังเอามาเอาอีกก็ได้ ครับไปขายเนื้อเด้อพี่น้อง ขายกาแฟ
นี่ข้าวเหนียว
ซอยจุลาบก้อย
เอาอยู่บ่ต้ม
ซอยจุลาบก้อย ซอยสินจำจุบ่อยากบ่ อันนั้นหูมัน
อันนี้จ้าง
ไปจังกลับมาก็ได้บ่ยากบ่ยาก พี่น้องขายได้เบิดเด้อว่าจะเป็นผักเป็นหญ้าหน้าหุ่นครับ สวัสดีครับกับข้าวอีสานมาพบมาพ้อกันเด้อพี่น้องตะไคร้หัวหอมหัวบัวครับ แผงลอตเตอรี่ <laughs> นี่ครับไส้กรอก ปลาหมึกย่างปลาหมึกปิ้งมีเบิดเด้อครับพี่น้อง ยำไข่พะโล้พะโล้ไป ผักหญ้าคาหุ่นมีเบิดเด้อพี่น้องพ่อใหญ่พะเล่าขายนะครับผัก กับมากหน้าหลายตานะครับเที่ยวตลาดนัดเด้อพี่น้องตลาดนัดยามแลงครับในหมู่บ้านนี่พี่น้องเป็นตลาดบ้านๆเด้อพี่น้องเด้อ ครับขายเราขายลูกสอกลูกศิษย์นะครับมีเบิดเด้อครับ ดักแด้ครับพี่น้องปูครับ ดูขนมปังครับมีใหญ่ๆนะครับ กล้วยเด้อพี่น้องนะครับ กล้วยมีใหญ่ๆครับ ผักหาหนาหุ่นเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ครับไป ตลาดสดตลาดนัดยามแลงครับกับข้าวกับน้ำ
รอครับ ครับ
ผักดอกของหลงผมผักหญ้าเด้อพี่น้องเด้อหลายเด้อผักหน้าหลายตา
<laughs>
ไข่มดแดงก็มีนี่ครับ
บ่ได้เฮ็ดหยัง มาย่างรอตลาดนัด
ไข่มดแดงนะครับแกงใส่เป็ดเปล่าครับแกงใส่ผักหวานก็มีโอ้ยเห็ดตัวอ่อนซ้อนนะครับ
ครับ
ไทยเอาเห็ดขาวนี่
โอ้ยสุดยอด
บ่เห็นดอกโทรมาเที่ยเดียวว่าขนของกลับบ้านแล้ว
วางไรเพื่อน
กับมันก็บ่โทรมาอีก
นี่ครับ
เออไทยแล้วซื้อจักสองกล่องนะ
เออสองกล่อง
ครับเดี๋ยวว่ารอ
กล่องละเท่าไหร่เพื่อน
กล่องละ50
กล่องละ50
ครับ
เอาอยู่กล่องละ50
บ่
เนี่ยคือบ่เอาเนี่ย ไปแห้งจ้า
ครับ
เพื่อน เออ ครับกับข้าวอีสานครับโอ้มากหน้าหลายตา อันนี้เป็นแมงดาเด้อพี่น้องนี่ครับ
ว่ามื้อวันจันทร์
เป็นแมงดาผักนางขมเด้อพี่น้องนี่ครับ
ยัง ยังอันมื้อวันจันทร์ว่าสิไปเฮ็ดอันงานอันโรงงานเย็บผ้า
นี่เราขายนางยิ้มแป้นเด้อ ครับ นี่ครับนี่แสบผู้สาวครับคนมาขายครับมากหน้าหลายตาครับตลาดนัดวันนี้เด้อ
ครับ อยู่ อัน
ครับ
หลังบ้านออกมาหน่อยหนึงก็ว่าไปเฮ็ดอัน
มีลาบหมูครับ
โรงงานเย็บผ้า
ลาบหมูลาบงัวเด้อพี่น้องเด้อ
เคยเฮ็ดอยู่ดอกแต่ว่ามาวันจันทร์
หลายครับทอดเนื้อทอดหยังหลายครับ
ครับ ไปแล้วเฒ่าแก่เพิ่นมา ครับเพิ่นให้มื้อละ300ถ้าเฒ่าแก่เพิ่นลงไปรับปริญญาแต่เพิ่นทันน่ะบอกน่าสิเป็นมื้ออื่นมั้ง
ครับเป็นเนื้อหมูครับ
ครับ
75 บาทค่ะ
เนื้อหมูหูหมูเด้อพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ ลูกค้าเพิ่นก็หลายเด้อพี่น้อง
ครับ
นี่ครับเพิ่นขายดีขายดีครับลูกค้าเพิ่นหลายครับ
ครับ
อยากบ่ขาหมูหูหมูอยากบ่นี่ครับลูกค้าเพิ่นหลายนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เอาอยู่บ่ หูหมูเอาบ่
ฮะ นี่หูหมูยังเอาหูงัวไปล่ะ
เอาหูงัวแล้วบ่เอาสั่นนะ ครับ ผักเลยครับมีผักต่างๆเด้อพี่น้องนะครับผักอยู่ครับ
ลุงมากตายบ่ แม่นเด้อบ่
แม่นๆนะ <laughs>
หา
ครับครับสำหรับคลิปนี้ครับ กบเด้อพี่น้อง จานจานจาน ครับ กบเด้อพี่น้อง นะครับ ปลาดุกครับพี่น้องนะครับ โอ้ยสุดยอดครับมีฮอตหนูเด้อพี่น้องนะครับ หนูครับ ครับผู้ใดมากินของปลาหลากหลายครับคนหลายเด้อพี่น้องในตลาดครับนี่ครับ นะครับ นะครับคือคืนครับตลาดน้อยๆดอกพี่น้องแต่ว่าคือคืนอยู่คนเดินมายามแลงครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับสวัสดีครับ